สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก NinaBeautyWorld ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์กันค่ะ เอ่อ ถ้าจะพูดถึงประเภทของผลิตภัณฑ์ในวันนี้ที่น่าจะพูดถึงนะ จะบอกว่าเป็นแปรงล้างหน้าไปซะทีเดียวก็ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยทำได้ถึง three in one ก็คือทำได้ สาม ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปรงล้างหน้านะคะ เครื่องนวดหน้านะคะ แล้วก็เครื่องนวดตา เพราะฉะนั้นก็เป็น three in one อย่างที่น่าบอกนั่นแหละแต่ว่ามาพูดถึงแบรนด์กันบ้างดีกว่านะคะ จะบอกว่าจริงๆแล้วแบรนด์นี้เนี่ยนีน่าเคยทำรีวิวมาแล้ว ถ้าใครย้อนกลับไปหรือว่าจำได้นะคะ นีน่าเคยรีวิวเครื่อง Philips VisaPure นะคะ อันนั้นเนี่ยเป็น เอ่อ เครื่องล้างหน้านะคะ ซึ่งก็ดีมากๆเลย หลายคนชอบมากๆนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ เครื่องที่น่าจะนำมารีวิวนะคะ นั่นก็คือ นี่ เป็น Philips VisaPure เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเพิ่มคำว่า Advanced ขึ้นมานะคะ อย่างที่น่าบอกว่าเครื่องเดิมเนี่ยล้างหน้าได้เพียงอย่างเดียว แต่ว่าเครื่องใหม่เครื่องนี้นะคะ สามารถทำได้ถึง สาม อย่าง ทั้งล้างหน้า นวดหน้า แล้วก็นวดตานะคะ ด้วยการเปลี่ยนหัวนั่นเองค่ะ ความพิเศษของ เอ่อ Philips VisaPure Advanced ตัวนี้นะคะ นอกจากจะเป็น three in one แล้วนะคะ ประสิทธิภาพในการล้างหน้าของเขานะคะ ก็ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเขาพัฒนาให้ device เครื่องนี้เนี่ยดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เขาได้รับศาสตร์การนวดหน้านะคะ มาแบบต้นฉบับจากญี่ปุ่นเลยโดยเฉพาะนะคะ ดังนั้นกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตทุกอย่างนะคะ ดีมากๆสำหรับตัวนี้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความพิเศษก็คือตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่า Intelligent Head Recognition นะคะ หรือว่าเทคโนโลยีที่เป็นหัวแปรงอัจฉริยะค่ะ เพราะว่าหัวแปรงตัวนี้นะคะ เขาสามารถเอ่อรับรู้นะคะ แล้วก็แยกความแตกต่างระหว่างหัวแปรงแบบต่างๆได้ ทำให้การหมุนนะคะ แล้วก็การเลื่อนขึ้นลง หรือว่าการความถี่ของการหมุนเนี่ย สามารถเปลี่ยนแปลงไปตามหัวแปรงแบบต่างๆ ที่เราถอดเปลี่ยนได้โดยอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการใช้เนี่ยก็จะดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าว่าว้าวมากๆนะคะ นั่นก็คือว่าเขาได้ทดสอบประสิทธิภาพแล้วนะคะ กับทั้งผู้หญิงสาวๆชาวเอเชีย แล้วก็ชาวยุโรปนะคะ จำนวน สามร้อย คนนะคะ แล้วก็สามารถออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้นะ ถือว่าดีมากๆจริงๆนะคะ โอเค รู้แล้วคร่าวๆนะคะ เป็นเบื้องต้นนะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในกล่องของ Philips VisaPure Advanced เนี่ยเขามีอะไรกันบ้างค่ะ โอเค ในกล่องกล่องหนึ่งนะคะ จะประกอบไปด้วยหลายอย่างมากนะคะ อย่างแรกนะคะ คือตัวด้ามแปรงค่ะ เป็นด้ามแปรงแบบ Philips VisaPure Advanced ที่น่าบอกว่ามัน มันจะเป็นระบบเอ่อสามารถรู้ได้ถึงหัวแปรงโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ยังมีหัวแปรงทั้งหมดมาให้เราทั้งหมด สาม แบบ เดี๋ยวนี้น่าขออนุญาตถอดก่อนนะ นี่ วางแบบนี้ สวยงามมากนะคะ จะมีหัวแปรงสามแบบให้มาในกล่องเดียวนะคะ แล้วเขาก็จะมีฐานแบบนี้ค่ะมาให้เรา ซึ่งตัวนี้น่าชอบมาก เดี๋ยวแอบถอดให้ดูก่อน คือตัวฐานมันจะเป็นแบบนี้ จะมีหลุมสามหลุมนะคะ แล้วจะสังเกตว่าหลุมเขาก็จะมีแบบหลุมตรงกลางอีกนะคะ เพราะฉะนั้นหัวแปรงที่เห็นรูตรงเนี้ย เวลาเราวางปุ๊บเนี่ย มันก็จะแน่น มันก็จะไม่กระดุกกระดิกไปไหนนะคะ ก็สามารถวางได้ แล้วก็สมมติถ้าใครชอบใช้ทุกวันอยู่แล้วก็วางไว้ในห้องน้ำได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบนี้ค่ะ เป็นซองใส่ด้ามแปรงให้เรานะคะ เวลาเราจะพกพาไปไหนก็สามารถใส่ได้นะคะ แล้วก็จะได้ไม่สกปรก หัวแปรงจะได้ไม่สกปรกเนาะ แล้วก็จะมีแท่นชาร์จค่ะ แท่นชาร์จจะเป็นอย่างนี้ เวลาใส่นะ เวลาชาร์จนะคะ ก็ใส่หัวแปรงเข้าไปแบบนี้ได้เลย โทษนะคะ ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วตรงแท่นชาร์จนะคะ เขาก็จะมีรูเสียบนะคะ แล้วก็เสียบตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ชาร์จไฟได้เลยนะคะ ก็สวยงามตั้งออกมา ดูดีมากเลยเนาะ คือเขาดีไซน์มาสวยกว่าเดิมด้วยซ้ำนี่นะชอบมาก ดู advance ดูพรีเมียมมากนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในกล่องเนี่ย ก็จะมีใบนี้ค่ะ นี่ เป็น two years guarantee นะคะ ก็คือการันตีทั้งหมด สอง ปีด้วยกันค่ะ ระหว่างนี้ก็สามารถซ่อมได้นะคะ สามารถเอาไปให้ร้านเขาดูได้ถ้าเครื่องเสียขึ้นมานะ โอเค งั้นตอนนี้นะคะ นีน่าจะพาไปดูหัวแปรงแต่ละอันอย่างใกล้ชิดอย่างละเอียด แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ให้ดูด้วยค่ะ ไปดูกันเลย อันแรกนะคะคือหัวแปรงทำความสะอาดค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาจะมีทั้งหมด หก แบบให้เลือกใช้นะคะ ตัวที่นีน่าใช้ตอนนี้นะคะ คือแบบสำหรับผิวธรรมดาค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นขนแปรงเล็กที่สุดเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เส้นนะคะ ซึ่งจะทำให้หัวแปรงเนี่ยอ่อนนุ่มแล้วก็อ่อนโยนมากๆค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีการทำงานลักษณะแบบ dual motion นะคะ คือการมีขยับขึ้นลงแล้วก็การหมุนค่ะ การขยับขึ้นลงเนี่ยจะทำให้เมคอัพแล้วก็เซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพของเราเนี่ยแตกตัวเป็นโมเลกุลที่เล็กลงนะคะ แล้วการหมุนของเขานะคะ ก็จะช่วยกวาดสิ่งสกปรกต่างๆ ให้ผิวเราเนี่ยสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ โอเค งั้นเรามาเริ่มล้างหน้ากันเลยนะคะ ด้วยหัวแปรงอันแรกก็คือหัวแปรงทำความสะอาดนะ แต่ว่าก่อนอื่นนี้นะต้องขออนุญาตเอ่อเช็ดหน้า เช็ดเครื่องสำอางก่อนนะคะ หัวแปรงตัวนี้เนี่ยใช้กับ cleansing foam หรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะ แต่ว่าไม่สามารถล้างเครื่องสำอางได้เหมือนแบบ makeup remover นะ เพราะฉะนั้นเราต้อง remove กันก่อนนะคะล้างหน้าเสร็จเรียบร้อย เช็ดเครื่องสำอางเสร็จเรียบร้อยนะคะ คราวนี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มใช้ตัว Philips VisaPure Advanced กันเลยค่ะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือเอาโฟมล้างหน้านะคะ มาถูให้ทั่วหน้าก่อนค่ะ เหมือนเราจะล้างหน้าปกติเลย พอถูโฟมล้างหน้านะคะของเราทั่วหน้าแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัว Philips VisaPure Advanced ตัวนี้นะคะ นีน่าก็เอาไปชุบน้ำหมาดๆ ก็คือผ่านน้ำได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มเปิดสวิตช์ได้เลย นี่ จริงๆมันมีสองระดับนะคะ หนึ่งกับสองนะคะ ซึ่งนีน่าจะใช้ระดับหนึ่งนะคะ การทำงานของเขานะคะ ก็จะเป็นอย่างละ ยี่สิบ วิทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ ยี่สิบ วิแรกเนี่ย เราก็จะทำการทำความสะอาดตั้งแต่แก้มจนถึงคางด้านแรกก่อนนะคะ แล้วพอ ยี่สิบ วิแรกหยุดปุ๊บเนี่ย เราค่อยเปลี่ยน หยุดอย่างนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นด้านที่สองค่ะ ด้านซ้าย อันนี้นะคะ เขาบอกว่าสามารถทำความสะอาดได้ดีกว่าใช้นิ้วมือมากขึ้นถึง สิบ เท่านะคะ แล้วนอกจากจะช่วยขจัดพวกเมคอัพออกแล้วนะคะ ยังช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ย เซลล์ผิวที่ตายอะไรเงี้ย ก็สามารถขจัดออกไปได้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวค่ะ ครั้งที่สามนะคะ ลงตรงหน้าผากได้เลย การที่เราขจัดเซลล์ผิวที่ตายออกไปแล้วนะคะ ก็จะช่วยทำให้การลงครีมหรือบำรุงต่างๆของเราในขั้นตอนต่อไปเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เน้นตรงจมูกมากขึ้นอีกนิดนึง นี่เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมด หกสิบ วินาทีค่ะ แอบให้ดูตรงหัวแปรงได้ไหม นี่เมื่อกี้ที่เราคิดว่าเราล้างเครื่องสำอางออกหมดแล้วนะคะ เวลาล้างด้วยเครื่องนี้จะเห็นเลยว่าจะยังมีคราบเครื่องสำอางติดอยู่ อีกมากเลยนะคะ ที่มันยังอุดตันรูขุมขนเราอยู่นะคะ พอ หกสิบ วิเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ นีน่าก็จะไปล้างน้ำเปล่าออกนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมานวดหน้ากันค่ะ ด้วยหัวแปรงอันนี้ที่ชื่อว่าหัวแปรงมัสซาจนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเมื่อกี้เนี่ยเวลาทุกครั้งที่เราล้างหน้าเสร็จนะคะ ก็ให้ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งค่ะ หลังจากนั้นถอดหัวแปรงง่ายมากนะคะ แค่ดึงออกงี้ ก็ใส่งี้ ก็เปลี่ยนหัวแปรงค่ะ ใส่เข้าไปให้ลงล็อกดังป๊อก อี อึ โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็ใส่หัวแปรงมัสซาจไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หัวแปรงมัสซาจนะคะ ที่เขาบอกนะคะ ก็คือได้รับศาสตร์จากการนวดแบบญี่ปุ่นนะคะ มาพัฒนาเป็นหัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วหัวนี้เนี่ยจะหมุนนะคะ ตัวนี้หมุนทุกๆหนึ่งนาทีแล้วค่อยหยุดนะคะ ซึ่งหนึ่งนาทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเราจะได้รับการรู้สึกเหมือนกับการนวดด้วยปลายนิ้วมือของเราถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ครั้งต่อ หนึ่ง นาทีนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ช่วยการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตให้หน้าดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ด้วย ก่อนที่เราจะเริ่มอันนี้นี่นะขออนุญาตทาครีมนะคะ ถ้าเราลงครีมมอยเจอไรเซอร์เราปกตินะคะ แล้วก็นวดไปด้วยมันก็จะยิ่งทำให้ครีมของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ดีงามมาก ใช้ไม่ต้องเยอะค่ะ โอเค พอทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มเปิดเครื่องเลยค่ะนี่ อันนี้ก็จะมีสองระดับเหมือนกันนะคะ ระดับหนึ่ง ทำให้ดูก่อน และตอนแรกมันจะเป็นขึ้นแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะค้างที่ระดับหนึ่ง หลังจากนั้นสมมุติถ้าต้องการให้เครื่องแรงขึ้น เดี๋ยวนะ เออ นี่ก็คือระดับสองนะคะ ตัวนี้น่าจะใช้ระดับหนึ่งนะคะ เริ่มเลย มันจะไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่งนาทีด้วยกันค่ะ โอ้ สบายมาก คือรู้สึกเหมือนแบบ ตัวนวดด้วยนิ้วมือจริงๆนะคะ อย่าลืมนวดขึ้นนะคะ นวดขึ้นไปนะคะ เพื่อเป็นการยกกระชับผิวค่ะ แล้วก็ตรงคอด้วย อย่างนี้ ฝั่งหนึ่งนะคะ สบาย สบายมาก อย่างที่เขาบอกว่าเป็นการเหมือนผ่อนคลายกล้ามเนื้อไปในตัวด้วยนะคะ อย่าเข้าใกล้ดวงตามากเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีหัวสำหรับดวงตาโดยเฉพาะนะคะ เน้นตรงกรอบหน้าด้วย มันจะเหมือนเป็นการยกกระชับอะ อย่างนี้ เออ เฮ้ยมันดีอะ ชอบ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ หนึ่งนาทีก็จะหยุดเรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับการมัสซาจผิวหน้านะคะ นวดเสร็จแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าหน้าเราแบบ คือรู้สึก รู้สึกได้ด้วยตัวเองว่าหน้ามันจะรู้สึกกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ ความรู้สึกตอนทำคือมันจะสบายผิวมากๆจริงๆนะคะ โอเค มาถึงหัวสุดท้ายนะคะ ใส่เลยตัวนี้ชื่อว่า Fresh Eyes ค่ะ เป็นหัวนวดสำหรับดวงตาโดยเฉพาะนะ ยิ่งจับไปเนี่ยรู้เลยมันเย็นมาก เพราะว่าวัสดุหรือ material ที่เขาใช้นะคะ ก็คือตัวโลหะเย็นเคลือบด้วยเซรามิกนะคะ ซึ่งก็จะช่วยเวลาใช้เนี่ยจะเย็นๆตรงรอบดวงตาทำให้ดวงตารู้สึกสดชื่นนะคะ สำหรับดวงตาที่แบบรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นการนวดแล้วก็กระตุ้นได้นะคะ ภายใน สามสิบ วินาทีนะคะ นี่เขาจะตั้งโปรแกรมไว้นะคะ ซึ่งเทคโนโลยีที่เขาใช้นะชื่อว่า Nano Vibration นะคะ ซึ่งเป็นการนวดแบบอ่อนโยน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งภายใน หนึ่ง วินาทีนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะใช้นะคะ ทาครีมรอบดวงตาเป็นปกติก่อนนะคะ นีน่าก็จะ แตะแตะแตะ อย่างนี้ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะใช้เครื่องนี้เนี่ยแหละค่ะ เขาจะมีสองระดับเหมือนกันเนี่ยจะใช้ระดับแรกเหมือนเดิมนะคะ เปิดเลย อ่า แล้วก็ นวดเลยค่ะ ค่อยๆลูดขึ้นไป เฮ้ย คือมันเย็นสบายมากๆจริงๆนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาใช้โลหะเย็นเคลือบด้วยเซรามิกนะคะ แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีที่แบบอ่อนโยนอย่างเช่น Nano Vibration นะคะ สามารถใช้ได้ดีมากๆกับผิวรอบดวงตาแม้ผิวที่บอบบางนะคะ มันจะหยุดทุกๆ สามสิบ วิค่ะ แล้วก็นวดได้เลย รู้สึกดี รู้สึกเย็นนะคะ อย่าลืมไปถึงข้างๆด้วยนะ ตรงที่เราจะมีตีนกาในอนาคตนะ นวดเลย แล้วก็รอบดวงตาด้วย เขาบอกว่ายิ่งเวลาใช้ในตอนเช้านะคะ ก่อนที่เราจะแบบแต่งหน้าออกไปข้างนอกเนี่ย จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้น เขาแนะนำให้ใช้ในตอนเช้า แต่ว่าตัวนี้น่าเองแล้วแต่เลยค่ะ บางคืนรู้สึกแบบ ดวงตาเหนื่อยล้ามากๆก็ใช้กลางคืนด้วยได้นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยหยุดเองนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ รู้สึกดีมากๆ รู้สึกเย็นสดชื่นสบายมากๆนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตั้งแต่ขั้นตอนการล้างหน้านะคะ ด้วยหัวแปรงอันนี้เนอะ แล้วก็นวดหน้านะคะ มาสาจทั้งหน้าเลยด้วยตัวนี้ แล้วสุดท้ายนะคะ เรามาใช้หัว Fresh Eyes นวดรอบดวงตานะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สามารถแกะออกมาทำความสะอาดได้ตามปกติเลยนะคะ นี่ตั้งไว้อย่างนี้ แล้วเวลาเราชาร์จก็ใส่แท่นชาร์จเมื่อกี้ที่นะให้ดูตอนแรกนะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ได้ดูวิธีการใช้ไปแล้วนะคะ หวังว่าสาวๆจะต้องปลื้มแล้วก็ชอบมากๆ ตัวนี้เองอ่ะก็ชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าทำให้ผิวหน้าเราสะอาดมากยิ่งขึ้น แต่ว่าตัวนี้น่าต้องบอกก่อนว่านีน่าไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะ เพราะว่าผิวหน้านีน่าค่อนข้างเซนซิทีฟค่ะ ดังนั้นนีน่าจะใช้ในวันที่ รู้สึกว่าตัวเองแต่งหน้าค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วส่วนเรื่องนวดเนี่ยก็จะใช้ในวันที่มีเวลาค่อนข้างเยอะหน่อยก็นวดแล้วก็จะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ได้ยกกระชับไปในตัวด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับตัวนี้นะมีอีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าว่าดีมากๆ คือตัวเครื่องนะคะจะกันน้ำทั้งเครื่องเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบล้างหน้าในตอนอาบน้ำเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลย เพราะมันเปียกได้ทั้งเครื่องนะคะ แล้วก็เวลาเราชาร์จเมื่อกี้ที่น่าทำให้ดูนะ ชาร์จครั้งหนึ่งเต็มนะคะ สามารถใช้ได้ถึง สอง อาทิตย์นะคะสำหรับการใช้ทุกวันเนาะ ตัว Advanced ของเขานะคะ จะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งจะได้ทั้งหมด สาม หัวนะคะ แล้วเราสามารถไปซื้อหัวมาเพิ่มเองได้ ซึ่งตัวนี้สามารถเข้าได้กับทุกหัวจริงๆ สำหรับหัวแปรงนะคะ สมมุติถ้าเราอยากซื้อต่างหากนะคะ ก็จะมีราคา range ตั้งแต่ หกร้อยเก้าสิบ จนถึง แปดร้อยเก้าสิบ บาท สามารถไปหาซื้อได้นะคะที่ Sephora สาขาสยามสแควร์นะคะ หรือว่า M Quartier ได้เลยนะ ก็จะมีมาเป็นแบบกล่องทั้งอันแบบนี้เลยนะคะ ที่นะให้ดูเมื่อกี้นี้เนาะ ส่วนถ้าใครนะคะมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากดูข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะคะ สามารถดูได้ค่ะทางเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ Facebook Page ที่นีน่าขึ้นให้ดูตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ โอเค ได้รู้ประสิทธิภาพกันไปทั้งหมด แล้วก็ได้ดูนีน่าใช้แล้วหวังว่าสาวๆคงแบบว่าชอบแล้วก็ลองไปใช้กันดูแล้วกันเนาะ คราวหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูโปรดติดตามนะคะ หรือว่าติดตามนีน่าได้ทางช่องทางอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ทาง ไอ จี หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท NinaBeautyWorld ดอท คอม ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย